สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนการหารเลขยกกำลัง เมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกตอนที่ 2 กันนะคะ การหารเลขยกกำลังเมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก การหารเลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันและฐานไม่เท่ากับ 0 มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกในรูปของ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n ค่ะ จะพิจารณาเป็น 3 กรณี วันนี้จะเป็นกรณีที่ 2 เมื่อ m เท่ากับ n นะคะ กรณีที่ 2 a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เมื่อ a เป็นจำนวนใด ๆ ที่ไม่ใช่ 0 m และ n แทนจำนวนเต็มบวก โดยที่ m เท่ากับ n พิจารณา 7 ยกกำลัง 4 หารด้วย 7 ยกกำลัง 4 7 ยกกำลัง 4 ส่วนด้วย 7 ยกกำลัง 4 การหารเราสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้นะคะ 7 ยกกำลัง 4 ก็คือ 7 คูณกัน 4 ตัว ส่วนด้วย 7 คูณกัน 4 ตัว ซึ่งตัวหาร 1 ตัว ก็ตัดตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวหาร 4 ตัวก็ตัดตัวตั้ง 4 ตัว หารกันแล้วเท่ากับ 1 7 ยกกำลัง 4 หาร 7 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 7 ยกกำลัง 4 ส่วน 7 ยกกำลัง 4 จึงได้เท่ากับ 1 นั่นเองค่ะ เรามาพิจารณา 7 ยกกำลัง 4 หารด้วย 7 ยกกำลัง 4 โดยใช้สมบัติการหารเลขยกกำลังกันดูบ้างนะคะ จะได้ 7 ยกกำลัง 4 ส่วนด้วย 7 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 7 ยกกำลัง 4 ลบ 4 ก็คือฐานเหมือนกันหรือเท่ากันนำเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ ก็จะได้ 7 ยกกำลัง 0 จากการใช้บทนิยามของเลขยกกำลัง จะได้ว่า 7 ยกกำลัง 4 หารด้วย 7 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 1 ดังนั้นเพื่อให้สมบัติของการหารเลขยกกำลัง a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ใช้ได้ในกรณี m เท่ากับ n ด้วยซึ่งต้องให้ 7 ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 ค่ะ ในกรณีทั่วไปจะนิยาม a ยกกำลัง 0 ดังนี้ บทนิยามเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ 0 a ยกกำลัง 0 จะเท่ากับ 1 หมายความว่าอะไรก็ตามที่ยกกำลัง 0 จะเท่ากับ 1 อย่างเช่น 5 ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 3 ยกกำลัง 0 ก็เท่ากับ 1 ทำให้ได้ว่า a ยกกำลัง m หาร a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n เป็นจริงในกรณี m เท่ากับ n ด้วยค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ จงหาผลลัพธ์ 2 ยกกำลัง 10 หารด้วย 2 ยกกำลัง 5 คูณ 2 ยกกำลัง 5 เราก็จะได้ว่า 2 ยกกำลัง 10 หารด้วย 2 ยกกำลัง 5 บวก 5 การคูณนะคะ ตัวส่วนเป็นการคูณ การคูณเลขยกกำลังฐานเหมือนกันให้นำเลขชี้กำลังบวกกัน จากนั้นเราก็จะได้ 2 ยกกำลัง 10 หารด้วย 2 ยกกำลัง 10 เข้าสู่บทนิยาม 2 ยกกำลัง 10 ลบ 10 ก็จะเหลือ 2 ยกกำลัง 0 ซึ่งในบทนิยาม a ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 ดังนั้น 2 ยกกำลัง 0 จึงเท่ากับ 1 ค่ะ เราก็ตอบ 1 ค่ะ การหารเลขยกกำลังเมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก กรณีที่ 3 เมื่อ m น้อยกว่า n ค่ะ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เมื่อ a แทนจำนวนใดๆที่ไม่ใช่ 0 m และ n แทนจำนวนเต็มบวกโดยที่ m น้อยกว่า n หมายความว่าเลขชี้กำลังของตัวตั้งน้อยกว่าเลขชี้กำลังของตัวหารนั่นเองค่ะ เรามาพิจารณา 2 ยกกำลัง 4 หาร 2 ยกกำลัง 9 ค่ะ 2 ยกกำลัง 4 เขียนในรูปการคูณได้คือ 2 คูณกัน 4 ตัว หารด้วย 2 ยกกำลัง 9 ก็คือ 2 คูณกัน 9 ตัว เมื่อตัวหารและตัวตั้งตัดกันแล้ว ก็จะได้คำตอบเป็นเศษ1ส่วน2ยกกำลัง 5 เราลองมาพิจารณา 2 ยกกำลัง 4 หารด้วย 2 ยกกำลัง 9 โดยใช้บทนิยามการหารเลขยกกำลังนะคะ ก็จะได้ 2 ยกกำลัง 4 หารด้วย 2 ยกกำลัง 9 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 4 ลบ 9 ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังลบกัน 2 ยกกำลัง4ลบ9 4ลบ9เท่ากับลบ5เราจึงได้2ยกกำลังลบ5ค่ะ ดังนั้นให้สมบัติของการหารเลขยกกำลัง a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ใช้ได้ในกรณีที่ m น้อยกว่า n จึงต้องให้เศษ1ส่วน2ยกกำลัง5เท่ากับ2ยกกำลังลบ5ค่ะ ในกรณีทั่วไป จะนิยาม a ยกกำลังลบ n ดังนี้ค่ะ เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0และ n เป็นจำนวนเต็มบวก เราจึงได้ว่า a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n ค่ะ ทำให้ได้ว่า a ยกกำลัง m หาร a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n เป็นจริงในกรณีที่ m น้อยกว่า n ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่2กันนะคะ จงหาผลลัพธ์ของ 0.3 ทั้งหมดยกกำลัง4หารด้วย 0.3 ทั้งหมดยกกำลัง6 0.3 ทั้งหมดยกกำลัง4หารด้วย 0.3 ทั้งหมดยกกำลัง6ก็จะเท่ากับ 0.3 ทั้งหมดยกกำลัง4ลบ6ซึ่งเลขชี้กำลังของตัวตั้งน้อยกว่าเลขชี้กำลังของตัวหาร ดังนั้น 0.3 ทั้งหมดยกกำลัง4ลบ6จึงเท่ากับ 0.3 ทั้งหมดยกกำลังลบ2ซึ่งเราจะต้องตอบเลขชี้กำลังให้อยู่ในรูปการบวก โดยใช้บทนิยาม a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n เราจึงได้ว่า 0.3 ทั้งหมดยกกำลังลบ2เท่ากับเศษ1ส่วน 0.3 ทั้งหมดยกกำลัง2ค่ะ จากนั้นเศษ1ส่วน 0.3 ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ 0.3 คูณ 0.3 ถูกต้องไหมคะ เราจึงได้คำตอบเป็นเศษ1ส่วน 0.09 มาดูตัวอย่างที่ 3 นะคะ จงหาผลลัพธ์ของ 4 ยกกำลัง 5 หารด้วย 4 ยกกำลัง 3 คูณ 4 ยกกำลัง 4 ค่ะ ในวงเล็บใหญ่คือการคูณนะคะ เราก็จะทำในวงเล็บใหญ่ก่อน โดย 4 ยกกำลัง 5 นำมาเขียนเหมือนเดิม หารด้วย 4 ยกกำลัง 3 บวก 4 ซึ่งการคูณฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ เราก็จะได้เป็น 4 ยกกำลัง 5 หารด้วย 4 ยกกำลัง 7 ค่ะ จากนั้นในเมื่อฐานเหมือนกันแล้ว การหารให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน ซึ่ง 4 ยกกำลัง 5 ลบ 7 เลขชี้กำลังของตัวตั้งน้อยกว่าเลขชี้กำลังของตัวหาร เลขชี้กำลังจึงได้เป็นเลขชี้กำลังติดลบได้ 4 ยกกำลังลบ 2 เข้าสู่บทนิยาม a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n เราจึงได้ว่าเศษ1ส่วน4ยกกำลัง 2 4 ยกกำลังสองของเราคือ 16 ดังนั้นเราจึงตอบเป็น1ส่วน16 นั่นเองค่ะ จากที่กล่าวมาข้างต้นจะเห็นว่าเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก 0 หรือจำนวนเต็มลบมีความหมายดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆ และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n จะเท่ากับ a คูณกันทั้งหมด n ตัว ข้อที่ 2 เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ 0 a ยกกำลัง 0 จึงเท่ากับ 1 ค่ะ ข้อที่ 3 เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่ใช่ 0 และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลังลบ n จึงเท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n ค่ะ ลองมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จงหาผลลัพธ์ในแต่ละข้อต่อไปนี้ มีทั้งหมด 2 ข้อ ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วมาเฉลยพร้อมกันในท้ายคาบค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ